I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
เรียนกันต่อเลยนะครับนะหน้า 64 นะครับ หนังสือ Smile 6 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.6 ทั่วประเทศไปครับเริ่มไปแล้วทีนี้ Listen จงฟังนะครับผม point ให้ชี้นะครับ and และ repeat ให้อ่านตาม มีคลิปเสียงก็มาฟังคลิปเสียงกันก่อนเองนะครับ
Point and repeat.
On the left. On the right. On the corner. Walk along. Turn right. Turn left.
On the left นะครับ แปลว่าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับนะ ในที่นี้หมายถึงการบอกทิศทางนะครับนะ เพราะต่อจากนี้เราจะเรียนเรื่อง direction นะครับ ก็คือการบอกทิศทางนะครับ On the right นะครับ ก็ตรงกันข้ามนะครับ ก็คืออยู่ฝั่งขวามือนะครับ On the corner นะครับ อยู่ที่มุมนะครับ ดูตามภาพประกอบก็ได้นะครับนะสำหรับคนที่ดูทาง YouTube นะครับนะ แต่ทาง Facebook ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ นี่นะครับอยู่ด้านขวามือนะครับนะตามอักษรตามลูกศรชี้นะครับนี่ลูกศรชี้นะครับ อยู่ซ้ายมือ Walk along นะครับ เดินตรงไปเลยนะครับนะ walk along นะครับ turn right นะครับเลี้ยวขวา turn left เลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้ซึ่งนักเรียนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับนะว่าคำแนะนำในการบอกทิศทางนะครับ listen and number นะครับ ให้ฟังและนักเรียนให้เขียนหมายเลขลงไปนะครับว่าประโยคแรกเนี่ยเขาพูดถึงข้อไหนนะครับนะ ฟังเสียงต้นฉบับก่อนดีกว่านะครับ
And numbers.
1. Walk along the road. 2. Turn left here. 3. The bank is on the corner.
โอเคครับต้องขออภัยจริงๆนะคุณครูป่วยอยู่แต่ว่าฝืนทำนะครับนะได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ Walk along the road นะครับก็คือเดินตรงไปตามถนนสายนี้นะครับ ก็จะตรงกับภาพ C นะครับ ก็ใส่หมายเลข1ลงไป Turn left here นะครับเลี้ยวซ้ายที่นี่นะครับนะก็จะตรงกับภาพที่ 2 ภาพนี้นะครับ ใส่หมายเลข2ก็ไปภาพ D นะครับ The bank is on the corner นะครับ ก็คือธนาคารอยู่ที่มุมนะครับนะก็จะตรงกับภาพ A นะครับ ก็ใส่หมายเลข 3 ลงไปนะครับนี่ธนาคารอยู่ที่หัวมุมนะครับ Turn right here นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่นี่นะครับ ก็จะตรงกับภาพ B นะครับ ใส่หมายเลข 4 ลงไปนะครับ Turn right here นะครับ จบนะครับนะ แป๊บเดียวนะ64 จบแล้ว
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.